ได้แค่ตัวเดียวนั่นแหละ
เออมันได้ตัวเดียวอ่ะ
พอเกิดแล้ว
ได้อีกคุณต้องมันได้ทีละครั้งแต่มันได้หลายตัวคุณต้อง เนี่ยมาอีกตัวแล้วเนี่ย
อ่า บอล
เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอเคครบแล้ว10 ตัว10
เออ
ตัวมาแล้วตัวที่10มาแล้วอ๋อ โอ้โคตรสั่น
จะแหลก
โอ้10 ตัว
เลย
อ๋อ
เลย
สงครามเทพเจ้า สงครามเทพเจ้าอ๋อ บล็อก body block body block โอ้10 ตัวฆ่ามันต้องฆ่ามัน
อันเลือดไม่ลดเลย
ไอ้ แม่งมีเลือดกี่หลอดดิอ่ะ
แม่เจ้าเอสเคียโอ้
เออโดนทุกทิศทาง
โอเค โอเคนี้ผมป
ผมไม่เกี่ยว
ยี่ หก
รับกล้องไม่ให้สั่นแล้วนะ
ดาว
ตีกูทำไม
ผม เข้าไปที่ setting อ่ะคุณต้องอันสุดท้ายมันมีปรับกล้องอยู่ camera check อ่ะปรับกดติ๊กออกมันจะไม่สั่น
แดงนี่มันเฮียอะไรครับเนี่ย
สงครามเทพเจ้านั่นมันไปกระทืบใครอยู่นะ
แล้ว มาแล้ว
ฆ่ามัน ฆ่ามัน เออ โอ้ยโอ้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 
โอ้เฮีย
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ผมไม่เกี่ยว
โอ้ โอ้ อา อาตามิน่าหมด เราต้องฆ่ามันให้ได้ ไม่งั้น
ผมเกี่ยวอะไรด้วยผมเป็นนักท่องเที่ยว
บ้านเราจะไม่ปลอดภัย เอาคือมันไปกระทืบใครวะนะเอาเฮ้ยอย่าวิ่งไปทางบ้านอย่าวิ่งไปทางบ้าน เออเออฆ่ามันฆ่ามันพี่น้องเออโล่เออโล่แตก เออ เออเออวิ่งวนชาร์จ stamina ก่อนชาร์จ stamina ก่อนอ๋อ โอ้ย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 เลือดมันลดอยู่นะ
ตัวไหนอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเห็นเลือดมันลดไม่รู้ตัวไหนผมก็แทงแม่งทุกตัวตอนเนี้ย
ตายแล้วตัวหนึ่ง
ตัวไหนอยู่ใกล้ก็แทงไม่หมดอะ โอ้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 ยโล่โอ้ โอ้ ตายไป ตายไปหนึ่งแล้วใช่ไหมเออลดจำนวนมันลดจำนวนมันอุ้ยอุ้ย stamina หมด อ่า
ไปต่อแล้ว
เอ้ยมันช็อตอยู่ได้ แทงแม่ง เออตายหนึ่ง
ไป
เออ
ไปสี่
เออตายอีกหนึ่ง
ตาม นะ
เอออะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้ยมันควิดแทงมัน
หนึ่ง
แทงมันเออ เออ เออ เฮ้ยตามีน่าหมดตามีน่าหมดตามีน่าหมด
ไม่ใช่หอก
เย้
อีกหนึ่ง
เย้
เออด้วยพลังแห่งโอดิน
คุณต้องไปตรงบ้านแล้วคุณต้องเดี๋ยวบ้านแตก
มันโจมตีมัน
เดี๋ยวบ้านแตก เออ ตายวะตาย ตัวสุดท้ายไหมเนี่ยตัวสุดท้ายหนีอยู่ตัวสุดท้ายเอ้ยล่ามันตัวสุดท้าย
โอ้เหี้ย
เอ้ยขวิดเหรอ <laughs> สงครามเทพเจ้าได้หัวมากี่อันเนี่ย
ผมไม่ได้เก็บเลยมันอยู่เต็มพื้นเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้ยแสดงเกลื่อนเลย
สงครามเทพเจ้าฮะ อะไรนะ
หลุดเลยหัว
ชัดเลยฝนพายุเข้าด้วย ได้หัวกี่อันเนี่ยเก็บก่อนตามเก็บซากบอสก่อน มันขึ้นตัวหนังสืออะไรมาหรือเปล่า มันบอก
ไม่ผมเห็นซากบอสเต็มพื้นเนี่ยคุณไม่เก็บกันเหรอ
มันบอกให้ไปบอกโอดีนว่าอะไรวะเอาไปแขวนเสาเหรอ แขวนเสาบอกโอดีแล้วได้พลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
บอกมัน ฝากมันฝากบอกว่า ฝากบอกโอดินด้วยถึงร่างกายจะแตกสลายอะไรที่ต้นเคยแปลไว้อะแต่ผืนป่าก็ยัง
อันนี้อันนี้คุณแดงคุณแดงทางนี้คุณแดงเออ
อาณาจักร
โอเคคุณน้อยเดี๋ยวกันเก็บกันโอ้เยอะจัด
ลองข้างบ้านเราอยู่หัวนึงอะตอนนั้น
อยู่ในตัวผมเอาไป
เออ
ข้างบ้านเรามีหัวหนึ่ง
โอเค
คุณไม่เก็บอ่ะ
ไหนต้องพี่ต้นอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะโอ้ น้ำน่ะ
ก็ผมวางอยู่ข้างคุณเนี่ยคุณไม่หยิบอ่ะ
โอเค เห็นละ
แต่ผมเห็น
มีหัวหนึ่งตรงนี้ผมเห็นแสงฟุ้งฟิ้ง
น้ำอ่ะแต่
โอเค
เดี๋ยวนี่ก้อนหินนี่ไม่ใช่หัว
น้ำข้าง อะ ในน้ำข้างบ้านผมอ่ะผมเห็นมีหัวหนึ่ง
โอเคเห็นละเห็นละ หมดยังอ่ะ เออ ครบแล้วได้10หัว ครบแล้วครบแล้วได้เขามา28อัน
แล้วอภิมหาสงครามเอติเกียก็จบลง
โอ้ ใช่ โอเค โอ้ยโคตรเถื่อนเลย เดี๋ยวไปสับเดี๋ยวรอบหน้าลองไปทำกับตัวอื่นดูว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยอะไรวะชนอะไรวะโอ้ลืมไปว่าวางลวดหนะวางหนามไว้ใต้น้ำบ้านเรา เนี่ยลงไปตอนคืน โอเคสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้สวัสดี บ๊ายบาย
ไปนะคุณ